สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในรายวิชาภาษาไทยนะคะก่อนอื่นเลยมารู้จักกับคุณครูนะคะคุณครูชื่อคุณครูรอกียอกีโตะนะคะค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ก่อนที่เราจะเรียนคุณครูมีหนึ่งบทเพลงมาฝากนักเรียนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะร้องให้ฟังก่อนหนึ่งรอบแล้วนักเรียนร้องตามนะคะพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วใช่ไหมคะประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระอะกะทิอยู่ในกระทะจะเอามาระไปผัดกับปูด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 ูแล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์ทีนี้นะคะเมื่อกี้เราร้องเพลงไปแล้วเดี๋ยวคุณครูมีอะไรให้นักเรียนดูนะคะแล้วนักเรียนตอบคำถามครูนะคะว่ามันคืออะไรสระนี้คือสระอะไรนักเรียนดูสระอะไรเอ่ย สระอะใช่ไหมคะแต่มันมีอีกหนึ่งชื่อไหนใครตอบได้บ้างยกมือมันเกี่ยวกับเพลงที่เราร้องเมื่อกี้เลยนะคะเก่งมากก็คือ ประ วิ สัญชนีย์นั่นเองนะคะ ประวิสรรชนีย์นั่นคือสระอะใช่ไหมคะทีนี้คุณครูมีคำศัพท์ให้นักเรียนอ่านนะคะนักเรียนลองดูนะคะ อันนี้หนึ่ง อันนี้สอง ทีนี้นักเรียนดูนักเรียนอ่านอ่านพร้อมกัน1 2 3ประตู กะทิ ตะปูชะนีใช่ไหมคะต่อไปจมูกเก่งมากเลยต่อไปคือจรวดฉลาดและขนุนเก่งมากเลยนะคะทีนี้นักเรียนลองสังเกตดูซิว่าทั้งสองอย่างนี้หรือทั้งสองกลุ่มคำนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรเก่งมากใช่ไหมคะอันข้างบนมีตัวสระอะข้างล่างไม่มีตัวสระอะใช่ไหมคะถ้าตัวไหนที่มีสระอะเรามองดูแล้วเราเห็นว่ามีตัวสระอะนั่นก็คือคำ ที่ ประ วิสรรชนีย์นะคะ ส่วนอันนี้ถ้าไม่มีตัวสระอะเขาเรียกว่าคำ ที่ ไม่ ประ วิสรรชนีย์เก่งมาก ทีนี้เราดูแล้วมันเกี่ยวอะไรใช่ไหมคะอันนี้นักเรียนดูนักเรียนบอกว่ามีตัวสระอะใช่ไหมคะมีตัวสระอะเวลาเราอ่านเราก็อ่านออกเสียงอะเต็มคำใช่ไหมคะเช่นประตู กะทิ ส่วนอันนี้คือคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ไม่มีสระอะนั่นเองนะคะ แต่เวลาอ่านออกเสียง อ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงนั่นเอง เช่น นักเรียนสังเกตดู จมูกมีสระอะไหมคะไม่มีใช่ไหมคะ แต่เวลาเราอ่านเราอ่านอะกึ่งเสียงนั่นก็คือจมูก ต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเล่นเกมซูชิแบ่งคำ เดี๋ยวคุณครูมีคำศัพท์ให้นักเรียนเป็นคำซูชินะคะคำที่นักเรียนได้เนี่ยเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์หรือไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็มาแปะ ในถาดคำนะคะ โดยแบ่งเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ นักเรียนหยิบแล้วก็นักเรียนแยกออกมาว่ามันอยู่ในกลุ่มไหนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเรียกนักเรียนทีละคนออกมานะคะ ทีนี้เสร็จแล้วนะคะ เก่งมากเลยนักเรียนปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ เรามาลองอ่านคำแต่ละคำว่ามันอ่านอย่างไรนะคะทีนี้ดูคำที่ประวิสรรชนีย์ก่อนนะคะ
กระรอก ทะเล ประกอบ มะม่วง สะอาด ชะอม คะน้า ตะเกียง สะพาน คะแนน ทุกคำมีสระอะ เราเห็นเลยใช่ไหมคะว่ามีสระอะ
ต่อไป เรามาดูคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์กันต่อนะคะ
อร่อย ถวาย ตลอด ฉลาม ตลก สมอง ฉลาด สนาม จรวด ทหารนะคะ คำเหล่านี้มีสระอะไหมเอ่ย
ไม่มีใช่ไหมคะทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแจกใบงานให้นักเรียนทำนะคะ นักเรียนทุกคนก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ไหนลองบอกสิคะว่า ประวิสรรชนีย์คืออะไรเอ่ย ก็คือสระอะนั่นเอง คำที่ประวิสรรชนีย์คือคำที่มีสระอะ แล้วคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ล่ะคะ คือคำที่ไม่มีสระอะให้เห็นเลย แต่เวลาเราอ่านออกเสียงคือ อ่านออกเสียงเป็น อะกึ่งเสียงนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาแล้ว ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ